วันนี้แม่กันพามากินข้าวข้างนอกค่ะ มากิน
สวัสดีค่ะ แม่กันค่ะ
ส้มตำกันค่ะ อันนี้ลาบเป็ด
ข้าวเหนียว
เป็ดย่างเกลือค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะ มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ
ว้ายวางไว้
เอาใส่นี่เลยพี่ อันนั้นเดี๋ยวเอาใส่กระดูก กินข้าวด้วยกันค่ะ หิว วันนี้กินข้าวนอกบ้านสักวัน ก็กินทุกวันแหละ แต่อยากถ่ายคลิป ลองดู อร่อย โอ้โห แมงวัน แมงวัน ต้มแซ่บ ต้มแซ่บกระดูกอ่อน
อร่อยเลย พูดไปเลย ได้แล้ว
ขออนุญาตใช้มือนะคะ ผัก ต้มแซ่บอร่อยอ่ะ อันนี้ตำป่า ตำป่าใส่หมูยอ มีหอยด้วยอ่ะ ตำป่า หนังมันกรอบเนาะ กินร้อนๆอ่ะ หนังกรอบ เนื้อนุ่ม ต้มแซ่บแซ่บจริงๆ เป็ดย่างเกลือนี่ต้องเป็นร้อนๆ เป็นร้อนๆอร่อย หนังมันจะกรอบๆ
เอาโอ้
เดี๋ยวหมดก่อนค่อยสั่ง กินร้อนๆนะอร่อย ใบบัวบก ใช่ไหมใบบัวบก
อืม
หอย
แมงวัน
ตัวใหญ่
ยังไม่ได้กินหอมเลย กินหอมอีกไหม อืม
อร่อยนะ
หอม
มันเหมือนแบบตำโคราช ใส่ถั่ว เป็ดก็อร่อย อากาศดีวันนี้ ไม่ค่อยแดด ครึ้มๆ
อืม
เป็ดอร่อยอ่ะ ส้มตำก็อร่อยนะแต่มันไม่ค่อยนัวเท่าไหร่นะ
อืม
แซ่บ
ได้ เผ็ดค่ะ
แม่ว่าถ้าเป็ดตัวเล็กอะ เนื้อมันจะกรอบเอ้ยเนื้อมันจะฉ่ำเนาะ แล้วแบบหนังกรอบอะ ตัวเล็กอร่อย ตัวเล็กไม่มี
มีแต่ตัวใหญ่เนาะ ไซส์อะไร
ไซส์ M มั้ง
เฮ้ย
หมูยอ
อร่อยค่ะ อุ้ย หมูยอ
อร่อย เอาเป็ดเพิ่มไหม
เอาข้าวด้วยข้าว
เอาเป็ดเพิ่มแล้วก็เอาข้าวห่อ
ข้าวสองห่อ
ห่อหนึ่งก็พอ
อืม อืม
อร่อยค่ะ เอานี่แก้วใครอ่ะ
เพื่อนหนู
ตำป่าออกเปรี้ยวๆ หวานๆ เปรี้ยวหวานเค็ม สามรส นี่ไงหอยอ่ะ หอย แล้วแม่เอากระดูกออก ไม่เอา
เดี๋ยวอันนึงไม่ใช่กระดูกนะ
เวลาหิวๆ กินข้าวแล้วมันอร่อย กินอะไรก็อร่อย
เป็นค่ะ
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนก็อร่อย เอาละค่ะทุกคนคะ วันนี้แม่กันแวะมาหา เดี๋ยวไปกินต่อค่ะ สั่งเป็ดเพิ่มกับลาบเพิ่มแล้ว เดี๋ยวแม่กันขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่กันกับน้องเฟสได้ทำคลิปต่อๆ ไปด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย